อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้มาเที่ยวที่สวนของครูเคนะครับ แล้วก็อุดหนุนครูด้วยกาแฟหนึ่งแก้วนะครับเดี๋ยวไปชมไม้เกาะหินต้นนี้กันนะครับไปครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆเดินพาไปชมนะครับ ก็ ชมความสง่างดงามของหมากต้นนี้นะครับเพื่อนๆครับ อ่าวางแก้วแล้วนะครับหมากต้นนี้นะครับก็เป็นหมากที่เกาะหินที่ค่อนข้างเก่าแก่นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูความเก่าแก่ว่ามันเก่าแก่ยังไงนะครับ จากคำบอกเล่าของครูเคนะครับท่านได้บอกว่าต้นนี้มีอายุสร้าง ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับที่อยู่ในกระถางนะครับมาเริ่มต้นตั้งแต่ระบบรากที่แนบหินก่อนนะครับ อ่าเพื่อนๆครับเห็นไหมครับว่า ระบบรากนะครับขาวนวลมากเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ หุ้มหินนะครับมิดแล้วนะครับ จะกลายเป็น ชิ้นเดียวกันแล้วนะครับเห็นไหมครับว่าหมากนะครับถ้ามีการเกาะหินแล้วปุ๊บเนี่ยแนบหินจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆครับ อ่าทีนี้ลักษณะของโครงสร้างนะครับสำหรับไม้ต้นนี้นะครับ ก็จะมีการสร้างจังหวะลีลานะครับคงรูปลักษณ์หนึ่ง สอง สามนะครับมีหลังด้วยนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ กิ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็กิ่งสองนะครับอ่าทีนี้เพื่อนๆมาดูเห็นไหมครับว่าไม้จะต้องมีความจำเป็นที่จะต้องสร้างชุดหลังด้วยนะครับเพราะว่ามันจะครอบคลุมนะครับครอบคลุมด้านหลังนะครับ ซึ่งการสร้างจังหวะกิ่งในแต่ละชั้นแต่ละตอนนะครับจะมีช่องไฟเห็นไหมครับว่าสามารถที่จะทะลุไปที่ฉากด้านหลังได้นะครับในแต่ละส่วนนะครับ อ่าอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ลักษณะของหินนะครับจะเป็นแบบคล้ายๆเหมือนกับการจำลองหน้าผานะครับยื่นออกไปทางนี้นะครับแล้วก็จะมีรายละเอียดของหินนะครับหินตัวนี้น่าจะเป็นหินประเภทหนังช้างนะครับ ก็ดูลักษณะของหินนะครับเห็นไหมครับว่ามันมีรายละเอียดนะครับเพื่อนๆครับ ก็ดูแล้วมีเสน่ห์นะครับมันควบคู่กับ ระบบรากกับระบบหินนะครับ มีความสอดคล้องกันนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเป็นร่องรอยของบาดแผลนะครับก็น่าจะเป็นเขียงด้วยนะครับที่ทำการตัดนะครับอันนี้น่าจะเป็นเขียงแรกนะครับก็ ในอดีตนะครับเคย มิดนะครับแต่ก็เหมือนกับผุไปนะครับอันนี้เพื่อนๆก็ไม่ต้อง ตกใจนะครับเพราะว่ามันเป็นพฤติกรรมของไม้ทุกต้นอยู่แล้วนะครับที่จะมีร่องรอยบาดแผลในลักษณะนี้นะครับยิ่งเป็นไม้เก่านะครับก็จะเห็นร่องรอยตรงนี้ค่อนข้างชัดเจนนะครับเป็นกับทุกต้นเลยนะครับไม่ว่าจะดูแลบำรุงรักษาดีขนาดไหนย่อมมีรอยบาดแผลนะครับ ส่วนรายละเอียดนะครับเพื่อนๆครับ ก็มีการสร้างรายละเอียดที่ปลายกิ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นร่องรอยที่ครูเคท่านได้ตัดออกไปนะครับ ก็จะมีรายละเอียดยิบยับยิบยับในลักษณะนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าไม้ที่มีรายละเอียดค่อนข้างสูงนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ ไม่มีอะไรขึ้นสเปะสปะนะครับ ตามบริเวณ รอยทางแยกต่างๆนะครับ จะไม่มีอะไรมารบกวนเลยนะครับ เพราะว่าจะเน้นรายละเอียดที่ค่อนข้างที่จะอยู่ปลายนะครับ เห็นไหมครับว่าการสร้างไม้ในลักษณะนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะมีความละเอียดมากๆนะครับ ก็ ดูไปศึกษาไปนะครับเพื่อนๆครับ อันนี้ก็เริ่มมีพัฒนาการของการแตกยอดอ่อนออกมาแล้วนะครับ ก็ต้นนี้นะครับอีกไม่นานนะครับ ก็จะมีใบที่เยอะนะครับ เกิดพุ่มเต็มฟอร์มนะครับ อันนี้คือส่วนของด้านหน้านะครับ ถ้าเพื่อนๆมองเห็นตรงส่วนนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าระบบมันค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับ มีเอวมีสะโพกต่างๆนะครับ ส่วนลีลานะครับ มีการสร้างเป็นในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็มีกิ่งมารับรองแต่ละชั้นแต่ละชั้นนะครับ เพื่อที่จะให้ครบองค์ประกอบนะครับของพุ่มเป็นในลักษณะนี้นะครับ ต้นนี้นะครับ ผม จำได้ว่าเคยทำคลิปไป สองสาม คลิปแล้วนะครับ ตอนที่มีใบเต็มที่นะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวใบเกิดขึ้นมาใหม่ก็จะถ่ายให้เพื่อนๆรับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่า เจ้าของตัวจริงมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เดินถือน้ำมาแล้ว สงสัยจะต้องรดน้ำต่อไปนะครับ อ่า อันนี้ก็คือครูเคในปัจจุบันนะครับ <laughs> ท่านก็ ดูแลต้นไม้ของท่านไปเรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบก่อนเพียงแค่นี้นะครับ เพื่อนๆครับ ไว้พบกันใหม่นะครับ ยังมีไม้อีกหลายๆต้นนะครับที่เอ่อเตรียมไว้ให้เพื่อนๆรับชมนะครับ ดูแนวทางนะครับ อีกหลายต้นเลยทีเดียวนะครับ ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆครับ